สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีวันหวยออกนะคะ วันนี้ใครจะถูกหวยวันนี้เนาะ ขอเสียงเพื่อนๆ หน่อยเด้อ ก่อนจะฟังนะคะ โค้งสุดท้าย ก็ฝากแชร์ ใครแชร์ขอให้ถูกหวยวันนี้นะคะ ใครแชร์ขอให้ร่ำรวย ใครแชร์ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 วันงวดนี้เด้อพี่น้อง งวด 1 กันยายน 67 นะพี่น้องเนาะ โค้งสุดท้ายค่ะพี่น้องค่ะ โค้งสุดท้าย ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิมาให้มาอีกสองงวดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ หวยลับวงในนะคะ กว่าเพิ่นจะเอาออกมาให้เฮารู้เนาะ บ่มีเด้พี่น้อง โดนนี่ค่ะ ที่เฮาสิเห็นหวยลับวงในเนาะ จัดไปเด้อพี่น้องเด้อ งวดก่อนนี่เขาเจ้าเอามาก็เข้าเต็มๆ นี่พี่น้อง บ่ได้กลับเลยค่ะ งวดก่อนนั่น เพิ่นให้มาวิ่ง 6 แล้วก็ 67 นะพี่น้อง ก็เข้าเต็มๆ ค่ะ ไปออกบน งวดนี้เหมือนเดิมค่ะ เพิ่นให้มา เพิ่นแถลงมาแล้วเด้อ เพิ่นว่าสิให้อีกสองเทื่อเท่านั้นเด้อค่ะ อีกสองงวดแค่นั้นนะคะ จัดไปเด้อ สายวิ่งงวดนี้เพิ่นให้มาวิ่งตัวเดียว หางเดียวนะคะ พี่น้อง วิ่ง 9 นะคะ หางเดียววิ่ง 9 นะคะ เพิ่นว่า งวดก่อนก็วิ่ง 6 เนาะ หางเดียว งวดนี้เพิ่นก็เอามาวิ่ง 9 หางเดียวคือเก่าค่ะ ย้ำๆ นะคะ เพิ่นจะให้อีกสองงวดเท่านั้นเด้อ หวยวงในพี่น้องค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่อยากบอกดอกเนาะ เพื่อมันดัง เพิ่นว่า ถ้าดังมาเจ้ามือก็สิบ่ ก็สิอั้นไว้เพิ่นว่าเนาะ จัดไปเด้อ หางเดียวค่ะพี่น้อง 89 ค่ะ หางเดียว 89 เน้นๆ นะคะ ตัวรองก็สิ 87 มีแค่นี้ค่ะ มีตัวรอง 87 เน้นๆ เพิ่นเน้นที่สุดก็คือ 89 เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าเน้นๆ ไม่ต้องกลับ เพิ่นว่าไม่ต้องกลับ แต่ว่าเฮาก็บ่นั่นดอก เฮาก็ต้องกลับไว้เนาะพี่น้องเนาะ บ่แน่บ่นอนค่ะ กลับไว้เลยนะคะ บนล่าง แล้วก็เพิ่นก็ว่าเน้นๆ ล่างนั่นล่ะ 89 แต่งวดก่อนเพิ่นก็ให้เอามา 67 ก็ยังไปออกบนเนาะพี่น้องเนาะ บ่แน่บ่นอนค่ะ ฝากแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ฝากแชร์ให้เพื่อนๆ ด้วยเด้อพี่น้องค่ะ เพื่อเพิ่นหาซื้อได้ก็คือซื้อหาถืกมา เพราะว่าเพิ่นสิให้มาอีกสองงวด พิจารณาเบิ่งค่ะ นี่เป็นแค่แนวทางของแอดเด้อพี่น้องค่ะ ฝากแชร์เพื่อนๆ ด้วยนะคะ มื้อนี้ใครจะถูกหวยขอเสียงหน่อยนะคะ ขอให้เพื่อนๆ โชคดีร่ำรวยทุกๆ ท่านนะคะ มื้อนี้วันหวยออกเป็นวันดีนะคะ สู้ๆ เป็นพลังบวกให้ทุกคนเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อ ย้ำๆ วิ่ง 9 หางเดียว 89 เน้นๆ 87 รองนะคะ เพิ่นจะให้มาสองงวดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ จัดไปจ้า